นี่ผัดไทยนะครับ เมนูแนะนำของที่ร้านนี้เลยนะฮะ ผัดไทยอร่อยมากนะฮะข้าวผัดต้มยำทะเล อืม อร่อย ไอศครีมมะพร้าวนะฮะหอมหวาน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วที่เราอยู่เนี่ยก็คือตำบลคลองโคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินอาหารร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในปั๊ม ปั๊มปตทคลองโคนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านกะลาทิพย์นะครับ แต่เขาโดดเด่นเรื่องอ่าผัดไทยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกปลาทูอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่เป็น signature ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอศครีมมะพร้าวสดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานข้างในกันว่าร้านเป็นยังไงนะฮะร้านอยู่ด้านในนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไป
และนี่นะครับด้วยเวทมนต์ของการตัดต่อคลิปนะฮะของวิดีโอเราก็ได้แล้วนะครับกับนี่ผัดไทยนะครับร้านกะลาทิพย์นะฮะถือว่าเป็น signature เป็นเมนูแนะนำของที่ร้านนี้เลยนะฮะก็จะเป็นลักษณะของผัดไทยที่แบบว่า เป็นผัดไทยห่อไข่อ่ะเออดูน่ากินนะ นะแล้วร้านนี้เขาก็ไม่ได้มีเพียงแค่ เมนูผัดไทยห่อไข่อย่างเดียวนะยังมีเมนูผัดไทยอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็ยังมีอ่าเป็นเป็น เป็นร้านที่แบบว่ามีศูนย์รวมอาหารอ่ะเหมือนประมาณว่าจะกินข้าวราดก็มีนะครับจะกินแบบว่าเป็นข้าวอ่าพวก ผัดไทยหรือเป็นพวก ข้าวข้าวราดแกงอะไรพวกนี้เขาก็มีนะครับข้าวหน้าเป็ดเขาก็ยังมีอีกนะฮะถือว่าแบบว่าเป็นร้านที่มีอาหารเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าร้านนี้จะรสชาติเป็นยังไงเราก็อร่อยไหมสมคำล่ำลือที่เขาบอกว่าเป็นร้านร้านกะลาทิพย์ผัดไทยอร่อยมากนะฮะ แล้วร้านเนี้ยนะถ้าเกิดว่าใครจะตามมากินก็อยู่ตรงที่ปตท.คลองโคนนะครับอยู่ในปั๊มเลยสามารถตามมาได้นะครับถ้าเกิดว่าเวลาเรามาเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยก็คือขับรถมานะฮะก็คืออยู่ที่ อ่าตรง จังหวัดสมุทรสาเออจังจังหวัดสมุทรสงคราม <laughs> ไม่ใช่สาคร พูดไปพูดมาจะแบบว่าสับสับจังหวัดกันตลอดเลยอยู่ตรงอ่าปตท.คลองโคนนะครับเข้ามาในปั๊มเลยแล้วก็เดินหาอยู่ใกล้ๆอยู่กับอ่า ร้านอเมซอนเอ่ออยู่ใกล้ๆเลยนะฮะชื่อร้านกะลาทิพย์นะครับลองแวะมากินกันดูเดี๋ยวเราอันดับแรกเราลองชิมดูก่อนก็แล้วกัน นี่ เฮ้ยข้างในข้างในใช้ได้อยู่นะ เราเจาะเราเจาะนี่ดูนี่ เราเจาะข้างในกินก่อน อืม ลักษณะผัดไทยของเขานะก็จะชุ่มน้ำ ชุ่มๆอ่ะ เนี่ย ไม่ได้แบบว่า อ่าแต่เขาเขาจะมีเป็น พวกเครื่องปรุงมาให้อย่างเงี้ยนะฮะนี่เห็นไหมเอ่ย แต่เราชิมโดยที่แบบว่าเราไม่ปรุงนะ ดูเส้นก่อน เส้นเหนียวเส้นเหนียวดีนะฮะถือว่าเป็นลักษณะของ เส้นที่เป็นเส้นจันทร์อ่ะ โอเคนะ รสชาติก็ อ่าออก ออกหวานนำนิดนึงนะครับแล้วก็ กลมกล่อม อืม เดี๋ยวเราลองชิมเมนู ถัดไปนะฮะเมนูนี้ น่ากินมากนี่ ข้าวผัดต้มยำทะเลเห็นไหมฮะอันนี้ สีสีดูจัดจ้านมาก อืม แล้วภายในข้าวผัดนะ ก่อนอื่นที่เราจะบีบมะนาวเราขอกินอ่าเนื้อก่อน ดูนี่ นี่น้ำยาใหญ่มาก ปลาหมึก ดูดิ อืม หอมหอมกลิ่นต้มยำนะคือเป็นลักษณะที่เราเราสั่งมาก็คือ ข้าวผัดต้มยำนะฮะเขาก็จะมีแบบเป็นเครื่องต้มยำอ่ะผัดคลุกข้าวมาเลย อืม อืม เหมือนกินต้มยำแล้วก็รสชาติถือว่าใช้ได้นะ เข้มข้น มีความเปรี้ยวแล้วก็ อ่ามีเผ็ดนิดหน่อยรสชาติของต้มยำเลยล่ะ เดี๋ยวเราลองบีบมะนาวใส่ดู อืม เวลาเราบีบมะนาวเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้รสชาติแบบว่า เข้มข้นขึ้นอีกอร่อย หอมมะนาวด้วย อืม นี่ เรามาชิมอีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลยนะเมนูแนะนำ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ ปลาทูต้มมะดันนะฮะลักษณะของอาหารที่เขาทำมาให้นั่นนะครับก็จะเป็นลักษณะอาหารแบบว่า บ้านๆอ่ะที่ชาวบ้านกินกันก็คือต้มต้มปลาทูมะดันอย่างเงี้ยก็คือต้ม ต้มมาแล้วก็แบบว่าหน้าตาไม่ได้เป็นแบบว่า เสิร์ฟขึ้นห้างอะไรอย่างงี้นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่า feel feel กินอยู่บ้านอ่ะเหมือนที่บ้านทำให้กินอย่างเงี้ย อืม ก็ อ่ารสชาติถือว่า อ่าเข้มข้นนะแต่ก็คือแบบว่าถ้าอยากอยากได้เปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไปอีกขอมะนาวเอาอันเนี้ยมะนาวบีบเข้าไปได้อีกเขาก็จะให้มาเปรี้ยวแบบว่าปานกลางไม่เปรี้ยวมากนะครับ ถ้าอยากได้เปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไป เพราะตัวพี่กายเองชอบกินแบบเปรี้ยวๆนะฮะ รสชาติของต้มยำเขาก็จะแบบว่า เปรี้ยวๆแล้วก็มีเผ็ดนิดนึงนะฮะ อ่าเรามากิน ลองชิม ปลาทูเขาดูนะฮะ เนื้อปลาทูเขาสดนะ จะมีความรู้สึกว่า เนื้อปลาทูสด อืม เนื้อปลาทูเขาเรียกมีความแน่นน่ะ โอเคอยู่นะ เอาแล้วนะครับก็ถือว่าอ่าคลิปนี้พี่กายก็พามาชิมร้านร้านที่เป็นร้าน มีชื่อนะร้านดัง ร้านหนึ่งของที่อ่าปตท.คลองโคนเนาะเป็นชื่อร้านกะลาทิพย์นะครับก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่แบบว่า เป็นร้านที่มี อาหารเยอะมีหลายอย่างนะครับแต่ที่เขาดังๆเนี่ยก็คือ ผัดไทยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ต้มยำนะครับ ก็คืออย่างเช่นข้าวผัด ข้าวผัด ต้มยำทะเลนะครับแล้วก็ที่พี่กายชอบนี่ก็คือ ต้มต้มปลาทู มะดันเนี่ยนะฮะอร่อยนะครับแล้วเกือบลืมนะครับร้านนี้ ยังมี signature อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ นี่เลยจ้ะ ไอศครีมมะพร้าวนะฮะซึ่งถือว่าเป็น อ ของหวานขึ้นชื่อของร้านนี้นะ เวลาเรามาเนี่ยเราสั่งสั่งอาหารเนี่ยเสร็จปุ๊บอะเราก็ถามเขาได้นะครับเพราะว่าร้านนี้ตอนนี้คือเมื่อสักครู่ที่ถามกับทางเจ้าของร้านนะครับเขาบอกว่าตอนนี้คือเขาเองอะกำลังแยก ตัวไอศครีมเนี่ยออกไปอีกร้านหนึ่งนะฮะคือคือสรุปแล้วก็คือทำเป็นลายลายอาหารออกไปอีกอีกร้านหนึ่งนะฮะก็คือเป็นของหวานนะครับ แต่สั่งได้นะครับที่ร้านนี้ก็จะมีไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะฮะเป็นไอศครีมมะพร้าวอ่ะไอศครีมกะทิอ่ะเออ นะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงสมคำล่ำลือไหม หอม อืม หอมมาก ไอไอศกรีมกะทิเขาหอมนะครับแล้วก็ มัน นะ อืม เขาจะใส่ลูกตาลมานะฮะเป็นแบบว่าลูกตาลมันจะหอมลูกตาลนะนะ อืม ถือว่าโอเคนะเนี่ย นี่น่ากินมาก อร่อยอร่อย หอมหวาน อืม ไอศกรีมเขาก็หอมหวานดี เอาเป็นว่าเพื่อนๆสามารถตามมากินกันได้นะครับ ร้านกะลาทิพย์เนี่ยอยู่ที่ปั๊มปตท.คลองโคนนะฮะเข้ามาข้างใน ปั๊มเลยแล้วก็มองหา อ่าคาเฟ่อเมซอนนะครับเขาจะอยู่ข้างๆกันนะฮะร้านนี้ถือว่าโอเคนะ เป็น ร้านที่โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่อง ผัดไทยนะครับแล้วก็ ไอศกรีมกะทินะฮะตามมาลองชิมกันได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมร้านอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอกินต่อนะจ๊ะ อืม